Sunday Talent Talk.
ชวนคุยเน้นๆ ประเด็นมันๆ
นะครับเว็บไซต์ที่ผมแนะนำอยากให้คนเข้าไปลองศึกษาดูก็จะมีทางด้านฝั่ง ยู ไอ เนาะก็จะเป็น Dribbble Behance หรือ Awwwards อย่างเงี้ย Dribbble มันจะเป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่เอาไว้แชร์ผลงานกันระหว่างแบบดีไซเนอร์นะครับส่วน Behance เนี่ยก็จะเป็นของ Adobe นะครับก็เขาจะแบบเขียน Case Study เขียน Design System อะไรเงี้ยเราสามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปศึกษาได้ว่าเฮ้ยระบบการวางของเขามันคืออะไรอันนี้ก็จะเป็นทาง part ยู ไอ แล้วก็ Awwwards เนี้ยก็คือจะเป็นเหมือนเขาแหล่งรวบรวมเว็บไซต์ที่เจ๋งๆ มีการแข่งขัน มีการประกวด มีการให้คะแนน เราก็เข้าไปดูว่า เอ๊ะทำไมคะแนนทาง part นี้เข้าถึงเยอะ เราลองเข้าไปเล่นดูได้ด้วย ต่อไปเป็นทางด้าน ยู เอ็กซ์ Design อ่ะที่แนะนำก็จะมี Nielsen Norman อย่างเงี้ย เหมือนเขาจะเป็นบริษัทข่าวนะครับ แต่เขามาทำทางด้านเหมือนเอ่อ ยู เอ็กซ์ แบบเป็นคอร์สด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถเข้าไปศึกษาได้ เขาก็จะมี article ที่ไว้อ่านเพิ่มเติมอย่างเงี้ยอยู่ประจำ ผมก็เข้าไปอ่านบ่อยนะครับ แล้วก็ที่ถัดมาก็จะเป็น Medium นะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มไว้ลง article ของตัวเอง แชร์ประสบการณ์ที่ได้ทำงานมาเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เราสามารถเข้าไปแล้วก็ search ว่า ยู เอ็กซ์ Design ได้นะครับ แล้วก็ถัดมา ยู เอ็กซ์ Hint อย่างเงี้ย ยู เอ็กซ์ Hint เนี่ยมันเป็นแหล่งรวม method เกี่ยวกับ ยู เอ็กซ์ Design เราสามารถเข้าไปศึกษาดูได้ว่า เอ้ยที่จริง method ที่แบบกล่าวมาแบบเป็นร้อยกว่าอันเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไปหยิบเลือกใช้ให้ตรงกับจุดประสงค์ของแต่ละงานได้นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ Interaction Design นะครับ Foundation นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคอร์สเลย อันนี้เจ๋งมากๆ อันนี้ดีมากๆ ถ้าใครอยากศึกษาทางด้าน ยู เอ็กซ์ ก็สามารถเข้าไปดู Take Course จากเว็บไซต์นี้ได้ด้วยเหมือนกัน ละเอียดด้วยดีด้วยนะครับ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันต่อมาก็จะเป็น Go Design ใช่ Go Design นี่คือแบบผมมาเจอมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เหมือนเข้าไปดูแล้วเขาจะบอกว่า เอ้ยเขามี journey มีประสบการณ์การใช้งานกับเว็บไซต์นี้ยังไง เขาก็เอามาแชร์ แล้วตอนที่เขาแชร์เนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนเกจพลัง ให้เราดูว่า เอ้ย เนี่ยเขาคิดแบบนี้เกจพลังมันก็ค่อยลด
โอ้โฮ
มันก็เหมือนอารมณ์ความรู้สึกของคนเนี่ย Go Design เนี่ยก็แนะนำเหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็บอกด้วยว่า
อืม
เอ้ย เราควรแก้ไขมันยังไงนะครับ แล้วก็ใช้หลักการอะไรมาช่วย ส่วนหนังสือ
อืม
basic เลย Don't Make Me Think นะครับ <laughs> อันนี้เป็นหนังสือประจำชาติของทีม uxui นะครับ ก็คือ Don't Make Me Think คือแบบใครก็มีติด ใครทำ uxui ก็ต้องมีติดบ้างนะครับ
ก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ รอติดตามรายการ Sunday Talent Talk ในครั้งหน้าได้นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
Sunday Talent Talk.
ชวนคุยเน้นๆ ประเด็นมันๆ